เล่ากันว่าสมัยก่อนที่วัดสวนขันจะมีพระภิกษุสามเณรเยอะเป็นพิเศษ เพราะใครต่อใครก็อยากมาบวชที่วัดสวนขัน วัดพ่อท่านคล้าย ในแต่ละวันพ่อท่านคล้ายจะให้สามเณรช่วยกันถากถอนหญ้าที่ขึ้นรกในบริเวณวัด และให้พระภิกษุกวาด ซึ่งจะมีโยมชาวบ้านมาร่วมในกิจกรรมดังกล่าวด้วย วันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านท่านหนึ่ง ชื่อนายกระจ่างธราพรที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่เอง กำลังกวาดขยะอยู่ เห็นพ่อท่านคล้ายเดินยิ้มเข้ามาหา และเอ่ยปากบอกว่า ไปเก็บใบมะขามมาสักกำมือ ฉันจะทำอะไรให้ดู เมื่อนายกระจ่างนำใบมะขามใส่มือพ่อท่านคล้าย ท่านก็ยืนหลับตาบริกรรมคาถา แล้วบอกว่า ดูดีๆนะ พระเดชพระคุณพ่อท่านคล้าย ก็โปรยใบมะขามที่อยู่ในมือ นายกระจ่างแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง ใบมะขามกลายเป็นนกกระยาง บินรอดเต็มวัดอย่างเหลือเชื่อ